เราจะท่องหลักข้อเชื่อด้วยกันค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้า พระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวของพระบิดา ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารี ทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนทิอัสปิลาตปกครอง ทรงถูกตรึงที่กางเขนแล้วมรณา ทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์ เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่สามทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่น พระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชน การอภัยโทษบาป การที่กายคืนชีพ และสมบูรณ์ชีพนิรันดร์อาเมน พี่น้องคะให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าของเราด้วยกัน ในเช้าวันนี้พระเจ้าของเราอยู่ท่ามกลางชีวิตของเรา และพระเจ้าพร้อมที่จะให้ชีวิตของเราได้เริ่มต้นใหม่กับพระองค์ทุกๆวัน เพื่อให้เราทั้งหลายมีชีวิตเพื่อที่จะสรรเสริญพระนามของพระเจ้า สิ่งใดที่เราทั้งหลายกำลังผิดหรือคิดไม่ดีหรือทำสิ่งใด ที่ไม่ไว้วางใจในพระเจ้า ให้พระเจ้าอภัยความผิดบาปของเรา พี่น้องคะ พระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่า สิ่งใดที่เรารู้ว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่เราไม่ทำสิ่งนั้นก็เป็นบาปเช่นกัน เราไม่สามารถที่จะทำสิ่งที่ดีได้ทุกอย่าง ถ้าปราศจากการทรงนำของพระเจ้า ฉะนั้นให้เราขอพระเจ้าที่จะช่วยเรา ช่วยให้เราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ช่วยให้เราได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ให้เรายกเสียงของเราอธิษฐานกับพระเจ้าเสียง ยกเสียงของเรากับพระเจ้า พระองค์กำลังฟังเสียงของเราในเช้าวันนี้ เอเมน สรรเสริญพระนามของพระเจ้า พระบิดาเจ้าค่ะ ในเช้าวันนี้ทุกชีวิตที่นี่เข้ามาเพื่อที่จะสรรเสริญพระนามของพระองค์ และทุกหัวใจที่นี่เข้ามาเพื่อที่จะยกย่องพระนามของพระองค์ และทุกปากที่นี่จะร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระเจ้า เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่เต็มล้นด้วยฤทธานุภาพ และพระเจ้าที่เต็มล้นด้วยความรักของพระองค์ เราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์สัมผัสและเคลื่อนไหวในชีวิตของเราทุกคนที่นี่ ขอพระเจ้าปกป้องเราทั้งหลาย ขอพระเจ้าครอบครองชีวิตจิตใจของเราทั้งหลาย เพราะเราทั้งหลายรู้ว่า แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ที่นี่คือการครอบครองของพระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ประทานความรอดให้กับเราเราทั้งหลายจะไม่มีความกลัวเราทั้งหลายจะไม่มีความวิตกกังวลแต่เราทั้งหลายจะวางใจในพระเจ้าเราจะร้องบอกกับพระเจ้าของเราว่าดูเถิดพระเจ้าเป็นความรอดของข้าให้เราสรรเสริญพระเจ้าของเราให้เราร้องด้วยถวายเกียรติแด่พระนามของพระเจ้าเอเมนสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา เถิดพระเจ้าเป็นความรอดของข้าข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลยเพราะพระเจ้าเป็นกำลังและบทเพลงของข้าข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลยลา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 ดูเถิดดูเถิดพระเจ้าเป็นความรอดของข้าข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลยเพราะพระเจ้าเป็นกำลังและบทเพลงของข้าข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลยลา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 เอเมนลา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 ดวงใจของข้า
ใจของข้าเผาผ่านร้อนลนเต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานไม่มีวันสุดไปเป็นไฟที่มีไม่สิ้นสุด โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระ
โอ้ฮาเลลูยา
โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้
เยโฮวายิเรห์พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกสิ่งอย่างให้กับเราเอเมน
พระคุณมาและล้นเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าเยโฮวายิเรห์พระผู้เจ้าเตรียมพระคุณมาและล้น
พระเจ้าทรงจัดเตรียม
พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จะคำสาปอันรุ่งเรืองของฟ้า พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าทรงเ
พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า
ทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า
จะคลังสวรรค์รุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างพระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า
เตรียมทุกอย่างเพื่อข้า
จะคลังสวรรค์รุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าทรง
เตรียม
พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า ให้เราสรรเสริญพระเจ้าของเรา เอเมนสรรเสริญพระเจ้า
พระองค์ประทาน
ทูตสวรรค์คุ้มครองข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า เอเมนสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พระองค์เป็นพระเจ้าที่จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราจริงๆพระองค์จัดเตรียมแม้แต่ฝ่ายร่างกายของเรา พระองค์บอกว่าพระองค์จะไม่ให้ลูกของพระองค์ขอทาน แม้กระทั่งจิตวิญญาณของเรา พระองค์ก็ยังรักและห่วงใยเรา ให้พระวจนะคำของพระองค์เข้ามาเพื่อรักษาจิตใจของเรา ให้พระวจนะคำของพระองค์เป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณของเราให้เติบโต พี่น้องคะ ในเช้าวันนี้ ถ้าพระเจ้าบอกว่า ถ้าพระองค์จะถามเราว่าเรารักพระเจ้า เราจะกล้าตอบพระองค์ไหมว่าเรารักพระองค์ แต่พระเจ้าบอกว่า ถ้าเจ้ารักเรา เจ้าจงเชื่อฟังเรา ถ้าเจ้ารักเรา เจ้าจงดูแลลูกแกะของเรา ถ้าพระองค์จะถามเรา เราจะบอกพระองค์ ด้วยหัวใจของเราว่าเรารักพระองค์ เอเมน พระเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม พระองค์จะถามเรา พระเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิด ไหม และในวันนี้ นาทีแห่งนี้ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามองและถาม ถามเราทุกๆคน เราจะตอบเช่นไร จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระ
จะเอามือวางที่ใจแล้วบอกพระองค์ด้วยสุดใจของเราว่าเรารักพระองค์เอเมน
ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระ
พระบิดาขอพระองค์ทรงสอนหัวใจของเราขอพระองค์เปลี่ยนหัวใจของเราให้เหมือนพระองค์
บิดาลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานหัวใจของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและ เชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระ
ถ้าพระองค์มองดูลึกลงไปข้างในของเรา
ถ้าพระองค์ทรงมอง ลึกลงไปข้างใน ลูกคงไม่มีสิ่งใด ที่ดีเพียงพอ ลูกขอให้พระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนหัวใจให้ลูกใหม่ โปรดทรงอภัยความผิดมากมายโปรดประทาน
พระทัยพระองค์ พระบิดา พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและเชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่เหมือนพระทัย
ขอสอนให้ลูกรักและอภัยผู้อื่น
ขอสอนให้ลูกรักและอภัยผู้อื่น
เอเมน
ให้มองและให้อภัย ด้วยหัวใจของพระองค์ ขอทรงเจิมด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณขอทรงนำยังเท้าให้ก้าวเดิน พระเจ้า เปลี่ยนจิตใจลูกใหม่
ดังพระองค์ขอทรงเจิม
ขอทรงเจิมด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณขอทรงนำยังเท้าที่ก้าวเดิน พระเจ้า เปลี่ยนจิตใจ
ขอทรงเจิมด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณ
ขอทรงเจิมด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณขอทรงนำยังเท้าให้ก้าวเดิน พระเจ้า เปลี่ยนจิตใจลูกใหม่ดังพระองค์
ขอทรงเจิม
ขอทรงเจิมด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณขอทรงนำยังเท้าที่ก้าวเดิน พระเจ้า เปลี่ยนจิตใจลูกใหม่ดังพระองค์
พระบิดา
พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและ เชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระ
พระบิดาขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์
พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและเชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่เหมือน
พระทัยพระขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์ ขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์ พี่น้องคะให้เราสงบจิตใจของเรา แล้วคิดถึงหัวใจของพระเยซูคริสต์ คิดถึงหัวใจของพระเจ้าที่พระองค์ทรงยอมและพระองค์ทรงมอบให้กับเราและพระเจ้าต้องการอยากจะให้เราทั้งหลายเข้ามาหาพระองค์ด้วยหัวใจที่ถ่อมลงและขอการเปลี่ยนแปลงที่เป็นมาจากพระเจ้าและขอให้หัวใจของเราที่จะเหมือนกับพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะเราปรารถนา ที่จะพบพระองค์ ขอให้เราทั้งหลายเปิดใจและถ่อมใจของเราเข้าหาพระองค์และพระองค์ทั้งจะให้เราทั้งหลายได้พบพระองค์ ให้เราเข้ามาด้วยใจถ่อม ให้เราถวายทุกสิ่งทุกอย่างกับพระเจ้า ให้เรามอบหัวใจของเราให้กับพระองค์ สิ่งใดที่เราทั้งหลายมี ให้เราให้กับพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะ พระองค์บอกขอหัวใจของเจ้าให้เราเถิด เมื่อพระองค์ขอหัวใจของเรา ให้กับพระองค์ก็แสดงว่าเราทั้งหลายมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับถวายพระองค์ เอเมน ฮาเลลูยา เข้ามาด้วยใจที่ทอง จะยอมพระองค์ทุกอย่าง หมดทั้งหัวใจ และร่างกาย โปรดนำให้ข้าเข้าใจ เพื่อเดินในน้ำพระทัย อยู่ในแผนการ ของพระองค์ถวายทุกสิ่ง ทุกสิ่ง ถวายทุกอย่าง หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับพระองค์ ให้เรามอบทุกสิ่งทุกอย่างกับพระเจ้า และถวายทุกสิ่งทุกอย่างแด่พระองค์ เอเมน ให้เราเข้ามาด้วยหัวใจที่ถ่อมลงกับพระองค์ มาด้วยใจที่ถ่อม จะยอมพระองค์ทุกอย่าง หมดทั้งหัวใจ และร่างกายเอเมน โปรดนำให้ข้าเข้าใจ ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ เพื่อเดินในน้ำพระทัย อยู่ในแผนการ ของพระถวายทุกสิ่งถวายทุกอย่าง ถวายทุกสิ่งถวายทุกอย่างเอเมน หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับพระองค์ถวายทุกสิ่ง ถวายทุกอย่างเอเมน หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับพระไม่มีข้อแม้
ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข
ถวายให้กับ พระถวายทุกสิ่งถวายทุกอย่าง
ถวายทุกอย่าง
หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับพระองค์ถวายทุกสิ่ง ถวา
ทุกอย่าง หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับ พระองค์พี่น้องให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าให้เราบอกกับพระเจ้าของเราว่าในเช้าวันนี้เราขอมอบชีวิตของเราและมอบทุกสิ่งที่เรามีให้กับพระเจ้า พระเจ้าไม่ต้องการสิ่งใด นอกจากหัวใจของเรา พระเจ้าไม่ต้องการสิ่งใด นอกจากชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ เพราะพระเจ้าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราแล้วพระองค์ขอแค่ใจของเราขอให้เราเชื่อฟังพระองค์และดำเนินชีวิตให้กับพระเจ้าให้ถูกต้องและดำเนินชีวิตกับพระเจ้าให้ถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ เพราะชีวิตของเรา ไม่มีค่าสิ่งใดเลย ถ้าเราปราศจากพระองค์ แต่ณวันนี้และเวลานี้ พระองค์ได้เข้ามาในใจของเรา พระองค์ได้เข้ามาในชีวิตของเราแล้ว เรามีค่าในสายพระเนตรของพระองค์และเราเป็นคนพิเศษในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ เราขอมอบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา ถวายเกียรติแด่พระนามของพระเจ้า ให้ทุกก้าวที่เราทั้งหลายเดิน ให้ทุกวันที่เราทั้งหลายเดิน ขอให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ขอให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอให้ชีวิตของเรา เป็นแสงสว่างของพระเยซูคริสต์ ขอให้ชีวิตของเรา เป็นท่อพระพรของพระองค์ ขอให้ชีวิตของเราเป็นตัวหนังสือของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ เราปรารถนาเพียงแค่นี้ เพราะว่าสิ่งของในโลกนี้ ไม่สามารถที่จะประทานความสุขให้กับเราได้ มีแต่พระเยซูคริสต์เท่านั้น ที่พระองค์ได้มอบสันติสุขให้กับเรา สันติสุขที่โลกไม่ให้กับเราได้ แต่พระเจ้าทรงมอบให้กับเราขอให้ความรักของพระองค์และสันติสุขของพระองค์เต็มล้นในชีวิตของเราทั้งหลาย เราขอพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ขอทุกชีวิตที่ร้องออกพระนามของพระองค์และขอทุกเสียงที่สรรเสริญพระองค์ในเช้าวันนี้ ถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์เราขอพระคุณพระองค์ขอมอบการนมัสการพระองค์ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องคะขอเชิญนั่งลงค่ะ
เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระพรของพระเจ้าที่มาถึงชีวิตของเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลี้ยงดูของพระองค์ไม่เคยหยุดยั้งในชีวิตของเรา พี่น้องคะ อย่าให้พระวจนะคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ พลาดไปจากสายตาของเรา พลาดไปจากหูของเรา หรือพลาดไปจากจิตใจของเรา แต่ให้พระวจนะคำของพระองค์ลงเข้าไปในจิตใจของเรา เพื่อเราทั้งหลายจะมีชีวิตใหม่ทุกๆวันนะคะ เวลานี้เราจะฟังพระวจนะคำของพระเจ้าขอเชิญอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้า ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่การนมัสการเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้าในวันนี้พี่น้องหลายคน ไม่มาแต่ก็พี่น้องอธิษฐานเผื่อนะครับหลายคนไม่สบายนะครับหลายคนก็มี ไปต่างจังหวัดนะครับหลายคนก็ ยังไม่ตื่นนะ <laughs> แต่ก็โดยพระคุณของพระเจ้าเนาะพี่น้องเรามีโอกาสนมัสการพระเจ้านะครับ ประชาสัมพันธ์พี่น้องนะครับสัปดาห์หน้าสัปดาห์สุดท้ายของเดือน เราจะมีการนมัสการฟื้นฟูนะครับสัปดาห์หน้านะครับ ก็พี่น้องเตรียมในการที่จะไปนมัสการฟื้นฟูครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้วันพรุ่งนี้เราจะมีโอกาสเดินทาง ไปค่ายด้วยกันนะครับ รถเราออกประมาณที่นี่ไม่เกินสิบโมงครึ่งนะครับ ไม่เกินสิบโมงครึ่งคันสุดท้าย สิบโมงครึ่ง แต่คันที่หนึ่งที่สองที่สามนั้น อาจจะไปตั้งแต่ตีสองตีสามนะครับแต่ว่าคันสุดท้ายจะไม่เกินสิบโมงครึ่ง ก็ให้พี่น้องที่ได้ตั้งใจที่จะไปก็ เตรียมอุปกรณ์การนอนนะครับ แล้วก็สิ่งที่พี่น้องต้องใช้ในการที่จะ ไปเข้าค่ายนะครับ เมื่อวานนี้เรามีกิจกรรม ตรวจสุขภาพนะครับพี่น้องมาตรวจสุขภาพกันหลายคนเนาะหลายคนก็ ไม่เป็นไรฉันไม่ไปก็ได้เพราะฉันไม่ได้เป็นไม่สบายไม่สบายอะไรอย่างนี้นะก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้มีหลายคนที่